ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพามาดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้กันนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองที่บ้านหลังหนึ่งครับ แถวซอยปลักว่าเจ็ดแถวท่าเคียนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ชายคนนี้ครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีจินตนาการสูง เป็นคนที่คิดนอกกรอบชอบอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านครับ เดี๋ยวมาดูครับเขาทำอะไร เข้าไปทางซอกข้างบ้านนะครับ นี่ครับแหมกล้องนี่ชัดแจ่มจันเลยครับ ดูครับชายคนนี้สวมหมวกแก๊ปแล้วก็ปีนกำแพงขึ้นมาครับ มาดูว่าเขาทำอะไรชอบแบบไหน อะไรครับที่คิดนอกกรอบ คิดไม่เหมือนชาวบ้าน มาแล้วครับแหมกล้องนี่โคตรชัดเลยครับ ยี่ห้ออะไรครับนี่ มาแล้วป๊าบปื๊ดอือหือเติมพลังหน่อยครับด้วยการดม underwear ชุดชั้นใน <laughs> ให้เป็นให้เป็นแรงครับ แล้วก็มาที่รองเท้าครับ ก็ดูๆนะครับ ก็เห็นอยู่นะครับว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลยครับ มาที่ชั้นวางรองเท้าหน้าบ้านนะครับ จะดูครับ ว่าพี่ทำอะไร เอามาดมครับ เอารองเท้าผู้หญิงมาดมรองเท้าส้นสูงครับ แล้วก็เลียอีกต่างหากด้วยครับ เลียด้วยครับ ไม่ใช่ดมธรรมดาครับ เลียด้วยครับ อ้าว โอ้โห เพิ่งเห็น เพิ่งเจอครับ ไอ้ที่ดมชุดชั้นใน ขโมยชุดชั้นในเห็นบ่อยครับ แต่ไอ้ที่เลียรองเท้าส้นสูง เลียแบบนี้ พี่เข้าไปดูมาจากไหน ได้มาจากหนังเรื่องอะไรครับ หรือว่าชอบใจ ชอบแบบนี้ ชอบแนวนี้ แม่เป็นไปได้เลยครับ แล้วก็หายไปพักหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไปเลียไปดูดไปจูบรองเท้าส้นสูงนะครับ แล้วก็ปีนกำแพงออกไปนะครับ ดูจากพฤติกรรมเนี่ยมุ่งมาที่บ้านหลังนี้เลยครับ ไม่ไปบ้านหลังอื่นเลยครับ เห็นเลยขับรถมาแล้วเคี้ยว แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทีแรกก็นึกว่าเป็นบ้านเอครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับ เอาเข้าจริงครับ แม่มาดม underwear ชุดชั้นในครับ คงจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้แหละครับ แต่ว่าที่หนักจริงๆครับก็คือเลียรองเท้าส้นสูงผู้หญิงนะครับ โอ้โห พี่บ่าว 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 ไปเอามาจากไหนครับแบบนี้ โอ้ ดูสิครับ นี่ตอนที่เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ชื่นใจได้แรงแล้ว ขับไปนอนแล้วครับ นี่นี่เข็นรถไปแล้วครับ ออกไปครับ ทีมงานตัวพ่อก็อยู่ไม่ได้ครับแม่เห็นภาพนี้แล้วครับแม่ไม่ใช่ชอบแบบนี้แหละครับแต่ว่ามาดูให้หายข้องใจหน่อยครับว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงครับนี่เรามาที่บ้านหลังนี้ครับนี่ครับน้องผู้หญิงคนนี้ครับเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ชุดชั้นในก็แขวนอยู่ตรงนี้แหละครับเมื่อคืนตอนนี้เก็บไปหมดแล้วแล้วก็ไอ้ตัวนั้นอะเอาไปทิ้งหมดแล้วครับเอาไม่ได้ครับและง่ายๆมันเคลื่อนอกเก็บไว้ไม่ได้ครับเอาไปทิ้งเลยครับหนูไม่ไหวพี่เห็นภาพแล้วหนูไม่ไหวจริงๆโอ้โห นี่กล้องก็มีนะครับกล้องวงจรปิดชัดจริงๆครับกล้องนี้ นี่กล้องวงจรปิดมีแต่ก็ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรหรอกครับชายคนนี้ดูหน้าดูตาเนี่ยชัดเจนครับแม่ใครเห็นเนี่ยครับดังเลยครับนี่จะเห็นจากตัวพ่อเนี่ยรู้จักเลยครับแบบนี้แม่ปีนี้ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้น่าจะดังแล้วครับ นี่เราไปดูมาเลยครับส่งทีมงานเราไปครับเนี่ย นี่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 ช่องนี้ครับที่ปีนเข้าไป เป็นซอกระหว่างบ้านนะครับเข้าไม่สูงเท่าไหร่ครับปีนได้ นะครับ <laughs> นี่ครับยังตื่นตื่นยังกลัวกลัวอยู่แล้วครับเจ้าของบ้านแม่ มาได้ไงเจออะไรแบบนี้ใครเป็นใครก็ตกใจครับนี่ชี้ดูแล้วครับพี่ๆนี่ครับเนี่ยตรงนี้ของหนูแขวนอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหตัวนั้นไม่อยู่แล้วหนูเอาไปทิ้งแล้วส่วนรองเท้าส้นสูงก็คู่นี้ครับยังอยู่โอ้โหที่เอาไปดมเอาไปเลียเนี่ยครับอือหือต้องซักใหม่ไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้ย ดูสิครับ
อืม
นี่รอยที่ฝาผนังนะยังมีอยู่นะครับรอยปีนขึ้นมาเออทำไปได้ครับยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องผู้หญิงคนนี้ครับ
เดี๋ยวให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ คือ เอ่อ มีผู้ชายค่ะพี่ขับรถมาจากทางหน้าปากซอย แล้วก็ทีเนี้ยมาจอดรถ แล้วก็ปีนเข้ามาในข้างบ้านเนี้ยค่ะ แล้วก็มาดมเสื้อใน แล้วก็ดมรองเท้า แล้วก็น่า หนูไม่แน่ใจว่าเขาเลียด้วยหรือเปล่า เพราะเห็นตามในคลิปเลยค่ะ
เหตุเกิดนี้เกิดเมื่อไหร่ครับ
เกิดเมื่อตอนช่วงตี สอง ของวันที่ สิบห้า ค่ะ ประมาณช่วงตี สอง จะตี สาม แล้ว
คนผู้ชายคนเนี้ยครับเคยมาบ้านเราไหมครับ
เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็คือตอนนั้นเรายังไม่มีกล้อง ก็เลยไม่ได้แจ้งตำรวจ มาอยู่ครั้งหนึ่ง ก็คือมานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะพี่
ครับ
อ่า แล้วก็ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นหนูก็เลยติดกล้องเลย ก็เลยเห็นเป็นหลักฐาน ก็เลยเอาไปแจ้งตำรวจ ค่ะ
อ่าหลังจากนี้ครับเราจะดำเนินการยังไงมั่ง
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เราจะติด เอ่อ ทำรั้วขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ ปิด
ครับ
ทำเป็นรั้วขึ้นมาเลย แล้วก็อาจจะดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็โทรแจ้งสายตรวจ อะไรเงี้ย เข้ามาดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ
คือ
อ่าเอา
คืนนั้นเรารู้ได้ไงครับว่ามีคนมาเข้ามาในบ้านครับ
ก็คือช่วง เอ่อ ประมาณช่วงใกล้ ๆ ตี สาม อะค่ะ แม่ได้ยินเสียงหมา แต่ว่าแกไม่ได้ลุกขึ้นมาดู ก็เลยมาดูกล้องย้อนหลังตอนช่วงเช้า ก็เลยเห็นว่าผู้ชายเข้ามา
อา
มีผู้ชายเข้ามา
แล้ว
ค่ะ
เรารู้ว่ามีผู้ชายเรากลัวไหม?
กลัวค่ะพี่ กลัวค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับค่ะ
สำหรับผู้ชายคนนี้ครับเขามาแถวนี้บ่อยไหมพี่คุ้นหน้าคุ้นตาไหม
ผู้ชายไม่คุ้นหน้าเลย เพราะว่าไม่แน่ใจ ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน เพราะว่าเห็นเนี่ย เอ่อ สอง สอง สองครั้ง ก็คือแม่เห็น แล้วก็มาเห็นในกล้องอีกทีหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เราเอาลงไปในโซเชียลครับมีคนทักมาบอกไหมว่าผู้ชายคนนี้อยู่แถวไหนรู้จักหรือว่ายังไงมั่ง
ค่ะ เอ่อยังนะคะ ยัง แต่ว่าเขาบอกให้ระวังตัว อะไรแบบเนี้ย ให้แบบตั้งกล่องแดง หรือให้ตำรวจเข้ามาดูบ้าง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพวกเสื้อในที่เขาดมเลยเรายังทิ้ง
อ๋อหนูทิ้งแล้วค่ะพี่ อยู่ในถังขยะค่ะ ไม่กล้าใส่ต่อค่ะ
อยากอยากบอกโจรยังไงบ้างที่เข้ามา
<chuckles> อย่าทำแบบนี้ค่ะ หนูกลัว กลัวมากค่ะพี่
อืม
อืม
ฝากเตือนภัยคนอื่นยังไงมั่งครับ
ก็ฝากเตือนภัยคนอื่นนะคะ ก็คือเหมือนกลับบ้านกลางคืน หรือว่า เอ่อ ไปไหนมาไหนอะ ข ระวังตัวเหมือนกับบางทีคนก็ไม่ เอ่อ เรียกอะไรอะ มันน่ากลัวอะค่ะพี่เดี๋ยวนี้ บางทีเขาตามอยู่เราก็ไม่รู้อะค่ะ
แล้วเราคิดว่าเขามาดมมาขโมยหรือว่ามา
มาดมอย่างเดียวค่ะพี่ เพราะว่าของในบ้านไม่ได้หาย เพราะรองเท้าอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ผ้าใบที่แพง ๆ ที่มีราคาหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกใบนี้ครับ กับการเลียรองเท้าส้นสูงผู้หญิง <laughs>